คุณพระช่วยอีกแล้ว พระเปิดร้านตัดผมนะโมตัสสะ เชียงทองบาร์เบอร์ ตัดโกนหัวฟรี พระครูไพจิตรธรรมพร เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา พร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ได้ร่วมกันเปิดร้านตัดผมชายหญิงและโกนผมฟรี ให้กับชาวบ้าน เด็กหญิงเด็กชาย โดยใช้ชื่อร้านเชียงทองบาร์เบอร์ หรือนะโมตัสสะ ภายในบริเวณวัด เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน ที่ประสบปัญหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยเจ้าอาวาสวัดเชียงทองกล่าวว่า ทางวัดได้เปิดร้านตัดผมขึ้น เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านและเยาวชนทั้งหญิงและชาย ที่กำลังประสบปัญหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยร้านตัดผมนะโมตัสสะ มีช่างที่เป็นพระสงฆ์และชาวบ้านที่เป็นอาสาสมัคร ตลอดจนลูกศิษย์ลูกหามาช่วยกันตัดผมให้ฟรี โดยจะมาช่วยตัดให้ฟรีทุกวันอาทิตย์ ทางวัดจะมีการคัดกรองใช้เจลล้างมือวัดอุณหภูมิ เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัย รับรองว่าปลอดโควิด สิบเก้า แน่นอนค่ะ ติดตามสาระความรู้ดีๆกับช่องคุยข่าว สิบโมง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ